วันนี้อร่อยลำกำเมืองขอเสนอเมนู อุ๊กไก่เจ้า ก๋านอุ๊กก็คือก๋านทำอาหารด้วยก๋านแก๋งนะเจ้า แต่ว่าจะมีน้ำขลุกขลิกแล้วก็เนื้อสัตว์ต้องเปื่อยนุ่มนะ ว่าแล้วเฮาก็มาต๋ำพริกแก๋งกั๋นค่ะ ต๋ำเม็ดผักจีก่อนนะคะ แล้วก็ต๋ามด้วยขมิ้น ตังบ้านมีไมตรีฮ้องว่าขี้มิ้นอี้นะเจ้าเนาะ มิ้นนี่จะเยียะหื้อสีของอุ๊กไก่ของเฮางามเจ้า และด้วยความตี้บ่ได้สต๊อกพริกแห้งไว้ค่ะ วันนี้เฮาจะใจ๊น้ำพริกต๋าแดงมาเป๋นส่วนประกอบของพริกแก๋งนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยเจ้า มักเผ็ดนักก็ใส่นัก มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ จากนั้นก็ตำรวมกั๋นเลยค่ะ พอแหลกละเอียดเหลือกดีแล้วนี่ก็ใส่กะปิค่ะ กะปินี่ใส่นักก็หอมนักนะเจ้า และนี่ก็คือหน้าต๋าพริกแก๋งตี้เฮาได้มาเจ้า ต้องลำแน่ๆ แล้วก็เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันปอฮ้อนนะเจ้า แล้วก็เอาพริกแก๋งตี้เฮาได้มานี่ลงไปคั่วหื้อหอมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าใผบ่จามก็ไปต่อได้เลยค่ะ แต่มีไมตรีแวะจามกำก่อนเน่อ คั่วหอมดีแล้วเนื้อสัตว์ต้องลงละค่ะ วันนี้ไก่ของเฮาใจ๊ส่วนปีกบนนะคะ คนสวยซอยนึ่งเปิ้นเลาะเอาแต่เนื้อมา โอ้ย เป๋นดีน่ากิ๋นขนาด แล้วก็ปรุงรสเจ้า ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำต๋าล แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ใผใค่ใส่ผงชูรส รสดี คนอร์ก็ใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็ล่องแล่งโคกนะเจ้า ใส่น้ำลงไป เติมน้ำแหมน้อยนึ่งนะเจ้า ก็เคี่ยวไปจ๋นไก่ของเฮาเนี่ยนุ่มเลยค่ะ ก๋านอุ๊กนี่อุ๊กได้แต่ไก่อย่างเดียวก่อ ขอตอบว่าบ่ใจ้เจ้า อุ๊กป๋าก็ลำเน่อ แล้วเฮาก็เคี่ยวไปเจ้า เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวจ๋นเนื้อไก่ของเฮานุ่มๆ แล้วพอไก่นุ่มแล้วนะเจ้า ก็จิมผ่อแหมกำนึ่ง ปรุงรสต๋ามชอบเลย ก็เตรียมลงผักเลยค่ะ วันนี้มีหอมป้อมเป้อ ผักชีไทย แล้วก็ต้นหอมเจ้า ใส่ไปนักๆ จุกๆ เลยนะ ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อยเจ้า ต้องกั๋วว่าจะนักเกินไปเจ้า กำเดียวมันก็สลบสลายแล้ว เฮาก็ก๋นหื้อมันเข้ากั๋นดีเจ้า ป่อยหื้อน้ำเดือดแหมสักกำนึ่งกำเดียวก็ปอเจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ และนี่ก็คืออุ๊กไก่ที่เราได้มา บ่ลำหื้อมันฮู้ไปเจ้า ผักสามอย่างสุดท้ายนี่ ถ้าบ่ใส่นี่จะเสียใจ๋ขนาดเลยนะเจ้า บอกไว้ก่อน พร้อมเสิร์ฟค่ะ อุ๊กไก่บ้านฉันรอเธอเอาข้าวเหนียวมาจิ้ม ไปค่ะ พิสูจน์ความลำกั๋นดีกว่านะเจ้า ตี้เยียะมาตึงหมดนี่นะเจ้า น้องตุ้ยนี่รอขั้นตอนนี้ละ ขั้นตอนก๋านจิ้มเนาะ พอเปิ้นกิ๋นแล้วดูดีดูลำนะเจ้าเนาะ ข้าวเหนียวต้องเข้าแล้วนะ และตึงหมดนี่ก็คือก๋านรีวิวก๋านทำอาหารวันนี้นะคะ อุ๊กไก่เมืองเหนือนะคะ เมนูหน้าจะเป๋นอะหยังรอมาติดต๋ามกั๋นนะเจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ